อันนี้เราอยู่กันที่ร้านบุญรัตน์ติ่มซำโกนะคะ
ค่อยได้ดื่มน้ำนะ
ร้านนี้จะเปิดตั้งแต่6โมงถึงเที่ยง แต่ว่ามันเป็นเมนูอาหารเช้าเนอะพวกติ่มซำของภูเก็ต
อื
ตอนนี้ก็ 8โมงแล้วไปค่ะ
ม
ไปดูในร้านกัน จริงๆแล้วบุญรัตน์ติ่มซำเนี่ยเขาจะมี3สาขานะคะ เป็นสาขา1สาขา2แต่ว่า2สาขานั้นน่ะ จะที่จอดรถหายากนิดนึง ส่วนสาขานี้เป็นเรียกว่าบุญรัตน์ติ่มซำโกก็จะมีที่จอดรถนะคะ ขนมจีบ8ลูกอะค่ะ แล้วก็ นี่ขนมจีบกุ้ง อันนี้ เจียนปู แล้วก็อันนี้เผือกทอดฮะเก๋า ตีนไก่ อันนี้ลูกชิ้นปลา
เยอะมาก
ลูกชิ้นปลาผัก แล้วก็มีลูกชิ้นปลาภูเก็ตด้วย
อ๋อ
นี่อ่ะอันนี้อ่ะ อันนั้น ก๋วยเตี๋ยวหลอดก๋วยเตี๋ยวหลอด โจ๊กใส่ไข่
นี่โจ๊กพ่อเนาะ
เพิ่มความจุกใช่
พ่อเป็นโจ๊กนะคะถ้าของป้านกโจ๊กไข่เยี่ยวม้า
อ่าได้เลยครับได้เลยครับเครื่องปรุงเครื่องปรุง
ที่เห็นทั้งโต๊ะอ่ะ722 บาทเท่านั้นเองเพราะว่าราคาติ่มซำเขาก็15 บาท20 บาท25 บาทอ่ะถูกมากแล้วก็อร่อยด้วยนะคะแล้วก็เมื่อกี้เลยเจอน่าจะเป็นเจ้าของร้านอะเลยถามเขาแล้วว่าระหว่างบุญรัตน์สาขา1สาขา2แล้วก็โกอันเนี้ยต่างกันยังไงจริงๆแล้วเจ้าของเขาบอกว่ามันไม่ได้ต่างกันอะไรเลยแต่ว่าช่วงที่เขาเปิดสาขานี้นะคะ MK เขากำลังเปิด MK Go ไง
อ๋อ
แล้วก็คิวยาวมาก
เออ
เขาก็เลยใช้เป็นบุญรัตน์โกบ้าง <laughs> นะแต่ว่าทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยเพียงแต่ว่าอาหารบางประเภทเช่นอาหารจานเดียวอะไรอย่างเงี้ยที่สาขาเขาบางตัวออกไม่ดีเขาก็อาจจะไม่มีหรือว่ามีน้อยกว่าหรือว่าสาขา1สาขา2อ่ะก็อาจจะมีบางอย่างมากกว่าน้อยกว่าหรือว่าทางนู้นเขาอาจจะเน้นเป็นพวกติ่มซำ
<laughs>
ค่ะเดี๋ยวเราก็ไปดูว่าเราจะไปที่ไหนต่อค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่วัดฉลองนะคะหรือว่า วัดชัยธารารามนะคะถ้าเกิดใครมาภูเก็ตเนี่ยก็จะต้องมาไหว้พระที่วัดฉลองนะคะเป็นหลวงพ่อแช่มเพราะว่าศักดิ์สิทธิ์มากเลยตอนนี้เดี๋ยวเราไปซื้อดอกไม้ธูปเทียนกันก่อนค่ะจะต้องเดินไปซื้อดอกไม้ธูปเทียนด้านหน้าเพื่อนำกลับมาไหว้ด้านนี้นะคะแล้วที่นี่เนี่ยเขาก็จะเน้น การจุดประทัดเนาะ
อืม
ว่าถ้าขอพรอะไรแล้วก็จะได้ตามที่เราขอนะคะ วัดฉลองหรือวัดชัยธารามเนี่ยนะคะเขาเป็นวัดที่มีชื่อเสียงที่สุดของจังหวัดภูเก็ตถ้าเกิดว่าใครมาแล้วต้องมาแวะนะคะเพราะว่าที่เนี่ยจะประดิษฐานรูปหล่อของหลวงพ่อแช่มซึ่งเป็นที่เคารพสักการะของ ชาวเมืองภูเก็ตมากๆเลยเนื่องจากว่าหลวงพ่อแช่มเนี่ยท่านต่อสู้กับพวกจีนเหมืองแร่ในสมัยก่อน
ตอนนั้นมีอ้างยี่ไง
พวกอั้งยี่อ่ะ
ใช่
ที่จะยึดเมืองภูเก็ตนะเนาะแล้วก็
ย้อนไปประมาณ100 กว่าปีนะ
ท่านก็ต่อสู้จนชนะอะเนาะรัชกาลที่ 5ก็เลยพระราชทานสมณศักดิ์ของหลวงพ่อแช่มให้เป็นพระครูวิสุทธิวงศาจารย์
อ่า อืม อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะหลวงพ่อแช่มท่านจะมีไม้เท้าเนาะเป็นไม้เท้า
อืม ประจำตัวของท่าน
ไม้เท้าประจำตัวของท่าน
แต่ต้องขึ้นไปดูบนกุฏิเจ้าอาวาสชั้นสอง
ซึ่ง ใช่ใช่เนี่ยเขาก็จะมีเรื่องเล่ากันมาคือเมื่อก่อนเนี้ยเวลาหลวงพ่อแช่มท่านออกบิณฑบาตหรือไปไหนเนี่ยคนก็มักจะเอาทองอ่ะมาแปะที่หน้าแข้งท่านใครเจ็บไข้ได้ป่วยอ่ะก็จะมาขอให้ท่านอ่ะเอาไม้เท้าอ่ะเคาะให้อะไรประมาณทำนองนั้นนั่นแหละ
อืม
แล้วไม้เท้าเขาก็จะมีเก็บไว้เนาะในกุฏิจำลอง
อืม
เวลาเราขึ้นไปด้านในเนี่ยเป็นหุ่นขี้ผึ้งเหมือนรูปของมีทั้งหลวงพ่อแช่มหลวงพ่อช่วงแล้วก็หลวงพ่อเกลื่อมเลย
อ่ะ
<laughs> ออกวันไหน
มาส่อง มาส่องประทัดช่องพี่ขวดพาเที่ยวนะครับหางเลขประทัด
87 งวดนี้
ที่วัด
วันนี้วันที่
ชัย
เดี๋ยว
เท่าไหร่
ธารามวัดฉลอง
หรือจะฮานอยวันนี้ดี
เออ
<laughs>
ไกลเลยที่เท่าไหร่ อาเขตคืออะไร
ก็คือพื้นที่ที่มันยื่นออกมาจากตัวบ้านแล้วก็ต่อเป็นระเบียงเดิน ยาวนะสมัยก่อนน่ะมันเชื่อมติดกัน เดี๋ยวนี้สร้างปิดหมดแล้ว
เนี่ย เห็นไหมที่มันเป็นโค้ง
เนี่ยอย่างเงี้ยสร้างโค้งๆอย่างนู้นเห็นปะเมื่อก่อนจะเป็นอย่างนั้น
อ๋อ
ใช่ คันดำไม่น่าได้ครับเดี๋ยวจะ
ๆเดินอยู่เนี่ยก็จะเป็นย่านตึกเก่าชิโนโปรตุกีสเนาะจะเป็น ตึกผสมกันระหว่างจีนใช่ไหมกับพวกยุโรป
ทางยุโรป
โดยจะมีเป็นเขาเรียกว่าอาเขตเนาะเป็นอย่างเงี้ยที่เห็นเนี่ย
เป็นช่องทะลุทางเดินเชื่อมติดกัน
เป็นช่องทะลุทางเดินแล้วก็จะมีตึกเก่าๆให้เราถ่ายรูปมีแต่เดี๋ยวนี้มันจะทำเป็นร้านคาเฟ่เยอะมากๆมาเดินเล่นดูกันได้ค่ะ
อ่า
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ศูนย์รวมอาหารพื้นเมืองจังหวัดภูเก็ตนะคะจะอยู่ตรง
ตรงสี่แยกตรงนี้เลยเนาะตึกเก่านะ
สี่แยกที่มีตึก
ตึกเขียวอ่ะ
เขียวๆแล้วก็เป็นรูปในหลวงเนาะเป็นตรง
ใช่
ตึกเก่าเนาะเราก็มานั่งทานของหวานกันเพราะว่ามันร้อนมากแล้วก็ตรงนี้มันเป็นของหวานพื้นเมืองของคนภูเก็ตเลยที่เรียกว่าโอเอลนะคะโอเอลเนี่ยก็จะเป็น อันนี้เราสั่งเป็นโอเอลธรรมดาเนาะเขาก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆวุ้นน่ะเขาบอกว่ามันเป็นเหมือนวุ้นนั่นแหละเนี่ยดูดิมันจะเป็นก้อนๆแบบเนี้ย แล้วเขาก็จะใส่น้ำแดงนะ แต่ถ้าใครจะใส่ถั่วแดงใส่วุ้นดำของเขามันก็คือเฉาก๊วยนั่นแหละก็ได้ แล้วเราก็สั่งน้ำส้มมาเนี่ยน้ำส้มเขาอ่ะเป็นคั้นสดเลยนะ แล้วก็เขาจะปั่นแบบน้ำแข็งปั่นโบราณอ่ะ ใส่ลงไปน่ากินมากเลยอ่ะเดี๋ยวดูดก่อน ค่ะเราก็มาถึงร้านของฝากแล้วนะคะ วันกลับร้านอาตั๊กแกของฝากของพื้นเมืองของที่ภูเก็ตนะคะ มาดูสิขนมเยอะเลย
ตอนนี้อยู่ร้านตุ๊กแก
นี่เป็นร้านของเขาเลยนะครับ ทำกันสดๆครับทำกันสด
ว่าใส่แม่กุยแล้วก็ตัวนี้60ส่วนของที่ร้านนี่35 ขนมพริกไทยเขาบอกมาภูเก็ตอ่ะต้องกินเลยจะมีหลายรสชาติคืออันนี้เป็นรสเผ็ดกลาง
ใช่
ถ้าอันนี้เผ็ดมากเผ็ดสุด
เผ็ดมากเผ็ดสุด
น้องเขาแนะนำสำหรับคนลดความอ้วนก็เลยต้องซื้อ <laughs> หรือว่าน้องเขามองว่าเราเพิ่งให้นม
แม่ลูกอ่อน หรือว่าต้องกินแบบนี้เลยนะ
หรือว่ามองแล้วสภาพให้นมบุตรอยู่ นี่เราก็อยู่กันที่หมี่ต้นโพนะคะ แต่ว่าสาขานี้จะเป็นสาขาที่3นะคะ เรามาลองดูกันว่า เขาบอกกันว่าหมี่ต้นโพเนี่ยอร่อยสุดยอดมากๆ
สาขาแรกอยู่ที่วงเวียนสุรินทร์
ใช่ใช่
แต่ตรงนั้นจะจอดรถยากเลย
เป็นอาหารที่ดังของภูเก็ตนะเนาะเดี๋ยวเราเข้าไปดูในร้านกันค่ะ
ครับ
หมี่ต้นโพสาขา3เมนูของเขาก็จะมีอาหารว่างมีหลายอย่างเลย แต่วันนี้ที่เราสั่งไปนะ เราก็จะสั่งเป็นอาหารทานเล่นกับหมี่ต้นโพก็หมูสะเต๊ะ
ใส่ปากเลย
ถุงทองปู ปอเปี๊ยะทอดแล้วก็ ห่อหมกใบชะพลูนะคะ
บะหมี่ต้นโพ ตรงตามปกทุกอย่าง ตอนท่านสงสัยทำไมเรียกหมี่ต้นโพนะอันนี้เป็นสาขา3แล้ว
ใช่
สาขาแรกเนี่ยประมาณสักเมื่อ30 ปีแล้วเราไปกิน อยู่ตรงแถววงเวียนสุรินทร์
ใช่อยู่ใต้ต้นโพนะ
ใช่แล้วเป็นร้านแบบ เพิงๆเล็กๆอ่ะ
เล็กๆธรรมดาเนื้ออยู่ใกล้ๆศาลเจ้าอะไรสักอย่าง
คือ ดูร้านแล้วมันไม่น่าอร่อยแต่พอกินแล้วหยุดไม่ได้
ใช่อร่อยเมื่อก่อนจะชามเล็กๆกว่านี้เนาะ
ใช่
ไข่เราเลือกได้นะใครไม่ชอบไข่ดิบอ่ะให้เอาเป็นไข่สุกก็ได้เขามีทั้งแบบน้ำแบบแห้งแต่ว่าส่วนตัวแล้วชอบกินแบบแห้งมากกว่า
ครับมีเนื้อปลาใช่แล้วก็มีเนื้อปลาหมึกมีกุ้งเล็กๆแล้วก็มีหมูนะต้มไข่ ก็ลงตัวรสชาติกลมกล่อมเหมือนเดิมครับที่ผมลองแล้ว อันนี้ก็เป็นอะไรคะหมูสะเต๊ะเนาะตอนนี้ก็คือทางร้านเขาก็แบบเนาะพัฒนานะมีอาหารหลากหลาย
หมูสะเต๊ะ เยอะมากเลยแต่หมูสะเต๊ะเมื่อก่อนก็มีนะจำได้
ครับ ก็มี
แล้วเราก็สั่งห่อหมกปลานะห่อละ 15 บาทเอง มาภูเก็ตอ่ะก็ต้องกินห่อหมกนะห่อหมกภูเก็ตเขาจะแบบอร่อยอ่ะอร่อยมากดูได้เลย
อันนี้เป็นอะไรครับ
นี่แล้วเราก็สั่งเพิ่มเป็นอาหารทานเล่นเป็นถุงทอง ปอเปี๊ยะทอดแล้วก็
เต้าหู้ทอด
เหมือนเต้าหู้ทอดอะเนาะ หมูสะเต๊ะนุ่มมาก ถุงทอง ลองไหม จะลองให้ดูไหม
ครับ
อะไรหล่นกรอบมากเลยอ่ะ
ชอบมากเลยใช่ไหมจัดไป
หากินยากแล้วนะ
จ้ะ
มื้อนี้นะคะ 1,000 กับ56 บาทค่ะอร่อยมากๆมาทานกันนะคะ
เดี๋ยวเราไปเอา welcome drink ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะตอนขา มาเช็คอินเรา ยังไม่ได้ทานเนาะตอนเช็คเอาท์ก็เลยมารับเขาก็ให้มารับตรงบาร์สระว่ายน้ำ
นู้นป่ะ นู้นป่ะโอเคชอบเลย
มาค่ะเดี๋ยวเราทาน welcome drink กันเสร็จนะคะเราก็จะเช็คเอาท์แล้วค่ะโรงแรมนี้นี่ก็แบบอยู่กลางเมืองนะดีมากๆราคาไม่แพงที่นอนนอนสบายหมอนนี่แบบนุ่มมากๆเลยนอนสบายไม่ต้องขอหมอนเพิ่มไม่ต้องอะไรเลยแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะคะยังไงถ้าใครมาภูเก็ตอ่ะก็มาแวะได้นะคะซีเบสภูเก็ตค่ะอยู่ถนนเจ้าฟ้าตรงข้ามเนี่ยก็จะเป็นร้านติ่มซำนะแล้วก็หรือถ้าจะไปบุญรัตน์ติ่มซำอ่ะก็ไปใกล้ๆแถวนี้เองร้านอาหารอ่ะอยู่ใกล้ๆโรงแรมเนี้ยเยอะเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้เราก็ปิดคลิปลาไปด้วย Welcome Drink เนาะจริงๆมันต้องเปิดเนาะ ค่ะทริป3วัน2คืนภูเก็ตของเรานะคะทริปนี้ก็ จบลงแบบง่ายๆเลยเนาะเพราะว่าโปรแกรมเราก็ไม่มีอะไรมากเพราะว่าจุดหลักที่เรามาในทริปนี้ก็คือเราต้องการจะไปดำน้ำที่ซิมิลันนะคะเพราะว่าซิมิลันเนี่ยเดี๋ยวเขาจะปิดเกาะ ประมาณช่วงหลังวันที่15พฤษภาไปนะคะแล้วก็จะไปเปิดอีกทีนึงก็ประมาณกลางๆเดือนตุลาไปแล้วนะคะถึงจะเปิดเกาะอีกทีนึง ช่วงนี้ถ้าเกิดใครอยากจะมาเที่ยวซิมิลันก็รีบมานะคะช่วงนี้กำลังสวยมากเพราะว่านักท่องเที่ยวน้อย แต่ว่าช่วงนี้ก็อาจจะต้องลุ้นคลื่นลมนิดนึงเนาะเพราะมันจะใกล้จะเปลี่ยนฝั่งแล้วอะ ยังไงอย่าลืมกดติดตาม ช่องพี่ขวดพาเที่ยวของเราด้วยนะคะแล้วก็จะได้ดูกันว่าทริปหน้าเราจะไปไหนกันต่อแล้วเจอกันค่ะ
อย่าลืมกดติดตามช่องพี่ขวดพาเที่ยวเพื่อชมคลิปใหม่ๆกันได้นะครับ ขอบคุณครับ